ท่าฝรั่งวังสีขาม
มาได้ใช้ลูกนะ
นี่พี่มีที่เดียวนะเนี่ย
อะไรนะ
ท่าแขกนี่มีหม่องเดียว
ขนมแขก
ขนมจักขนมยังเกาะ
ขนมปาน
โอ้ขนมปาน
ขนมปานบ้านเราจักเอื้อนหยัง
โอ้โอ้ขนมปาน ข้าวปาน
เนี่ยป้าอันลูกสาวบ่นี่ โอ้ลูกสาวน่ารัก
เราหา พี่น้องเอ่อ น้ำโอ้โหโคตรสวยเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาเลาะชมบรรยากาศข้างในครับพี่น้องเพราะว่า มาเลาะหากินข้าวข้างในเพราะว่าเราเดินทางมาจาก เมืองท่าแขกเนาะยังไม่ได้กินข้าวเลยกะว่าจะมากินอยู่ แถวท่าฝรั่งนี่แหละพี่น้อง มาเลาะเบิ่งบรรยากาศอ่า ร้านค้าเพิ่นก่อนพี่น้อง ว่า มีหยังกินบ่ โอ้โหปลา นี่แหละพี่น้องอ่าที่มาของคำว่าท่าฝรั่งวังสีคามพี่น้องน้ำนี่จะเขียวเลยครับพี่น้อง เขียวปานมรกตพี่น้อง โอ้น้ำเขียวเลยครับพี่น้อง สุดยอด ผมเห็นปลาโอ้ทันนี้ บรรยากาศปิ้งไก่ปิ้งปลาพี่น้องอ่าอาหารกับบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้อง ตำมะฮุ่งโอ้ข้าวเหนียวสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่างพี่น้อง เบิ่งไกลๆโอ้โหน้ำโคตรสวยเลย ตอนมาครั้งก่อนพี่น้องน้ำขุ่นนะครับพี่น้องแต่งวดนี้โอ้โหน้ำเขียวใส ปานมรกตเลยพี่น้อง นี่แหละครับที่มา ท่าฝรั่งวังสีคามพี่น้องเอ้ยสวยๆงามๆ อือหือปลาอย่างวันนี้ ปลาสูดเด้อเจ้านายเอ้ย
ทอดกรอบ
อ๋อ
ทอดกรอบ
เจอเบ็ดผมเด้ โอ้พี่น้องปลาสูดครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้พี่น้อง ท่าฝรั่งครับน้ำใสเขียว นักท่องเที่ยว มาหลายครับพี่น้องมานี่ นะครับบ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทางประเทศไทยทาง อ่าฝรั่งเนาะ เพราะขึ้นชื่อก็คือ ท่าฝรั่งนะครับฝรั่งก็ต้องมีแน่ป้าปาย โอ้ยปลาสูตรมีแต่ตัวเกือบห้าขีดหกขีดเป็นโลเลยโอ้ยขี้งอเลยถือเบ็ดมามึงเด้เนาะโอ้พุ่นนะพี่น้องปลาบ่ย่านคนเลยอื้อหือฮัลโหลส่วนปลาแถวนี้ก็น่าจะตกบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยว่าไปซื่อๆนี่ล่ะเห็นแล้วมันคันมือเนาะพี่น้องเนาะแถวนี้น่าจะเป็นเขตอนุรักษ์ทั้งหมดแหละครับนี่
น้ำมันจะขุ่นครับเพราะว่าน้ำมันไหลลงจากภูเขาเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศดีครับ
อืมอ่ากระสูบไซโลไซโลขึ้นเลยพี่น้องปานปลาปานปลาตะเพียนเลยโอ้สุดยอดสุดยอดกินฮอตเบ็ดผู้ค้าเด้สุดยอดสุดยอดอ๋อปลาบ่ย่านคนเลยอืมอ่าส่วนข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นจัดเป็นให้เป็นซุ้มเป็นซุ้มนะสำหรับคนที่จับจองพี่น้องต่อมื้ออ่าเฮาก็พากันกินข้าวกินน้ำสร้างบรรยากาศเนาะพี่น้องสำหรับผู้ที่ว่ามักมากินข้าวมักมาแคมปิ้งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งปลาพี่น้องปลากินขนมปังนะพี่น้องมีกระสูบทั้งเบิดเลยครับนี่โอ้ครับผมบรรยากาศครับอ่าแต่เฮาก็สิอ่าเก็บคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเพราะว่าเราต้องเดินทางไกลเดี๋ยวหาจังหวะเวลากินข้าวซะก่อนมันไม่ไหวจริงๆ
ว่าว่าสิให้เจ้าซื้อขนมซอยผู้สาวผู้สาวไปใส่แหละ
ใส่ โอ้เดี๋ยวโอ้เฮ็ดเพิ่นละแม่
สาวผู้สาวหลุดหนึ่งน่ะ
อ่าที่แรกที่สั่งกับข้าวกินข้างล่างครับพี่น้องแต่ว่ามันบ่ไหวคนหลายแขกหลายนักท่องเที่ยวหลายเดี๋ยวเราออกไปหากินอ่าตามบรรยากาศอันนั้นนะเด็กแม่ค้าขายขนมนะแม่ค้าก็สงสัยอยากรับแล้ว
แม่น
ขนมยังอ่ะท่าน
ขนมปัง
แกะเบิ่งก่อนได้บ่มันเป็นอะไร
เอาจ้ะ
เป็นข้าวบ่
อืม
อันเท่าไหร่
อันสิบพัน
อ่าสิบพันมัดละสิบพัน
สิบพัน อันละสิบพัน
มัดมัดละสิบพันบ่ซื้อซอยแดงเฮ้ยบอกคือคน
แด ซอยเด
คนซอยแดงนี่คือคนตั้งใดนอนนี่ไม่ขายอยู่นี่บ่
หลวงพระบาง
นั่นไงว่าแล้ว
บ่โอ้เอาสามห่อ
ซื้อซอยแดงอื
สามห่อ
เอาหน่อยแท้
ยี่สิบพันบ่
สิบพัน
อ๋อ
สาบาท
บ่เราลดให้สามห่อยี่สิบพัน
โอ้ยหัวคิดสิ
เนี่ย
อ่า
จ้ะ
นี่หยอก
โอ้สาวหลวงพระบางนะครับนี่ไม่ได้แฟนอยู่นี่บ่
แม่น
หืม
ฮะ
อ้ายอ้ายสิบอกอ้ายสิบอกวิธีขายเด้อเจ้าสิได้ขายดี
โอ้ยังบ่ทันมีแฟน
เจ้าบ่ต้องเอาลูกเจ้ามานั่งนำ
พูดนะ
อ่ามันสิได้ขายดีเสื้ออ้ายนี่
มันเกี่ยวกันอยู่บ่หรือ
<laughs> เอามันเกี่ยวแล้วเนาะ
เอาหาอันเลยไหมห้าสิบพันซอยเขาเด้
เขาเห็นลูก พ่อเฮาสิกินหมดบ่ล่ะ
เบิด
บ่เบิด
มันบ่หมดมันบ่หมด
บ่เบิดก็ซื้อให้เฮากินนำ
บ่เบิดก็สิให้เรากินนำ
คันสิกินน้ำก็ต้องหาแนวมานั่งกินน้ำกันนี่เอาถ้า
เอ๊ะตังก็หลาย
ถ้าเกิดเฮาบ่กินนี่แกก็เอามาขายคือเก่า
เออ
แม่นบ่ บ่ได้บ่ได้แม่ค้าสลาด
บ่ เฮาสิกินเด้
เอาเอาสามอัน
คนละหลาย
เอาสามอันก็ได้
สามอันครับ
สามอันก็ได้
อืม
เราเราจะไม่ไม่ได้ไปหาใคร
เอ้า สามอันสามห่อจังซี่บ่ โอ้ยเอาสองอันก็ได้น้องละ
อืม
มันสิกินบ่หมดอันนึกว่าสามอันขึ้นหนึ่งสองสามเลยนะ
สาวหลวงพระบางครับมาไกลแล้วก็ได้
อ่าเดี๋ยว
เอาสามอันอันหนึงให้น้อง
แม่นเดี๋ยวว่าสบายสิมาอันนั้นอยู่สบายสิแวะมาอีกอยู่
อ่ะ
โอเคเท่าไหร่สิบห้าพัน
สาว
สาวพัน ชื่อซอยแดง
สิบห้าเนาะ
สาวกึมุ
บ่สาวพัน
อ๋อสามพันนะ
อืมแม่ค้าครับเราขายของเป็นนะครับแม่ค้านี่เราแบบ เราเว้าจาเป็น
แต่ว่า ครับบ่เป็นปานใดครับเพราะว่ามีลูกแล้วครับ
แม่นบ่ แม่นบ่
ว่าสิซื้อหลายๆอยู่แต่ว่าซื้อบ่ได้
แม่น
เพิ่นมีลูกแล้ว
เกี่ยวอยู่บ่
เกี่ยวแหละเนาะครับผม
บ่เกี่ยวเด้อ เกี่ยวอยู่บ่
โอเคโอเคขอบใจเด้อเดี๋ยวจังแวะมา
บ๊ายบายเนี่ยแม่ค้า
สบายสบายสิแวะมาใหม่อยู่
บ๊ายบาย
เดี๋ยวขึ้นหัวภูก่อน
ได้เด้อ
เอาละครับผม พี่ข่อยเราบ่ธรรมดาเด้อพี่ข่อย
บ่ล่ะ
บ่ธรรมดา
<laughs>
ไปเลยเด้อบัดนี้
นี่แหละครับ
มานำกันบ่มีไผธรรมดาจ้าคนในเบิ่งแล้ว
แต่เฮา อ่าแต่เฮาบ่ต้องบ่ต้องซีเรียสเอาไปตามสไตล์แต่เฮาเลย
ของมวนนะครับ
ครับผม
ไปเรื่อยๆครับชีวิตชีวาจะเป็นอะไรคือจะนี่แหละ
โอเคครับเดี๋ยวแต่เฮา ครับผม อ่าขั้นตอนการเก็บรถเฮาเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาจอดแล้วเฮาบ่ล็อกล้อล็อกอย่างนี้มีสิทธิ์เฮาได้เสียเฮาได้ซื้อรถให้เขาใหม่เลยพี่น้องนี่แหละ เจ้าของรถเขาจะเอากุญแจมาล็อกล้อไว้ให้เฮาพร้อม ในกรณีที่เฮาบ่อยู่กับรถเนาะ บ่เพราะฉะนั้นนี่ เรียบร้อยพี่น้องได้ซื้อรถให้เพิ่น เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาเลาะไปหากินข้าวกัน
พวกอัน
จ้านะครับผม
ไอ้ขับรถคนไทย
นอนกล้อง
อืม
ขับรถตู้
ข้าวปาดบ่ข้าวหยัง
เข้าบ้าน
ข้าวป้าน
ขนมป้าน
บ้าน เขาป้านเขาป้าน
ไม่ใช่ดอก
เออเดแจ้วค่ะ
แจ่ว แจวมันหักบ่หลาย
ข้าวใส่ปิ้งเข้าไป ปลากระจ้า
เอา อันอันกวดลงให้กับเจ้าหน่อยนะ
ปิ่งหนูสุกแล้วแล้ววะ
โอ้
ปิ่งหนูสุกแล้วก็
โอ้
เออ
มีแล้ววะ
ยวี่แน่วี่ในไม่วัดหลายแท้
สุกแล้วปิ้ง
อืมโอ
อันถ้าเจ้าเข้าหอดใช้เมื่อกี้นี่
้
ได้ค่อยเอาเลย เจ้าเขามาจำกลางพี่เจ้าบังเพชรเอาเข้ามันเจ้าคอยกินมาแล้วอันนี้
แม่ค้าก็ใจดีพี่น้องเอ้ยเอาแจ่บักเพชรเอาหยังมาให้กิน
ได้เผา กินเลย
เห็นแต่เฮาตายหิวพี่น้องเอ้ยโอ้บอกว่าคนไทยคนลาวพี่น้อง
นี่ละกิน
หักแพงกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยอืม เอาไปขายซะ
กายเพียงเด้แต่ค่อยเอามาไว้
บัดนี้แหล้วเนาะมาเดือนหน้าสิได้ซื้อขนมมาให้ซุมเรากินได้นี่บัดนี้เนาะ
อืม
แม่น กินโลด
อืม
แต่มันยัง
มันคือกะละแมว่ะ
แม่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 
บ้านเฮานะ บ้านเฮาหึ
บอกคือ
มันเบิดแล้วก็
บอกคือ
บ่
แล้ว
เอาน้ำปาน
อันนี้มันเป็นถั่วเหลือง
อ่ะ
แต่ทางในทั่วเหลือง
ลองกินแจ่วยายแล้วนะ ปากบอดประทานเลย
ของ เมื่อเวียงแล้วบ่มีขนมปานนะคะว่าบ่แม่นท่าแขก
อ้าวโอ้แม่นความเลย
เอาไว้น้ำเดียวล่างไปน้องเขานะแม่เป็นเฮียงนอนเฮียงแต่ว่าซอยเฮียง
ต้องไปฝากเพิ่น
อืมขนมป้านนี่พี่น้องขึ้นชื่ออ่าสำหรับเมืองท่าแขกเด้อพี่น้องเด้อขนมป้านนี่
ศูนย์ศูนย์
เมื่อ หนู ฮะ
เราตายบ่
อืม
เจ็ดสอง
เมื่อสวรรค์เขาว่า
เจ้าซื้อเลขสุเจ้าก็ถืออยู่บ่
บ่ถือได้หักซื้อ
โอ้
ห่วยเจ้ามาคือข่อยแท้ ข่อยซื้อยามใดก็ถือกินตลอดแต่ข่อยก็บ่ยอมแพ้นะ
เออแม่นความได้ เนื้อมักเนาะ
ข่อยต้องมีหวัง
งวดละ สี่สิบห้าสิบเรื่องบางเทื่อเป็นแสนบ่ถือก็ซื้อ
อืม
ข่อยก็ว่าปลอบใจตัวเองว่าบ่ถืองวดนี้
ปีนี้ซื้อสองเทื่อ
งวดหน้าก็คือสิถือคือดอกบ่
งวดหน้าเด้อสิ
แม่นความ
แต่ก็หลายงวดแล้ว
ที่จริงคนขายขายขายกับเขาเจ้าบ่ถือกับ
กินข้าวนำกันจะโดยนำกันเด้อ
สมนาคุณเนาะ
ถามอาจารย์ก่อนตัวถามก่อนตอนแรกก่อน
อ่าครับทุกคนอ่าหลังจากเรากินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วเนาะเราก็สิพากันขี่มอไซค์ อ่าเลาะหมู่บ้านชนบทแถวนี้จักบ้านสองบ้านพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นเป็นบ้านอ่าบ้านทอกเนาะครับเนาะเป็นบ้านทอกนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิขี่ มอไซค์เข้ากลางบ้านแล้วก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับเนาะพี่น้องชมบรรยากาศอ่าบ้านที่ว่า อยู่ซอกลืบเนาะเนาะซึ่งอยู่ซอกลืบของอ่า ภูเขา อ่าซึ่งทางกับผ่านมาจากท่าฝรั่ง เลยเข้ามาจะมีหมู่บ้านสอง สองสามหมู่บ้านนี่ละพี่น้องเดี๋ยวเราขี่พา อ่าทีมงานเลาะไปเอาบรรยากาศ บรรยากาศก็สิเงียบสงบกว่านี้แหละพี่น้องบ้านเพิ่นก็ มันก็บ่ได้แซวๆคือในเมืองเนาะ คล้ายๆกับสุเจ้าก็เขาเจ้าก็อยู่แบบ อ่าเงียบสงบนะพี่น้อง บ้านก็เป็นทาง หินแห่นี่ล่ะพี่น้องทางหินแห่ทางลูรัง เออไปทางถือบ่น้อ ไปทางใดบ่นี่หาทีมงานบ่เห็นแล้วได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเอามาบ่เคยมามันสิหลงนะพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวเราต้อง เอ่อหาพิกัดว่า หาถามคนก่อน ว่าทางไปทางไหน เฮาสิออกไปเส้นถนนใหญ่ขึ้นไปอ่าเมือง ยมราชมหาไซพี่น้องแต่อันนี้เฮาคือมาเลาะ บรรยากาศข้างในซะก่อน เดี๋ยวเราสิพาทุกคน แวะบรรยากาศเลาะข้างทางไปเรื่อยๆครับ คนก็จักไปไสหมดครับพี่น้อง เอ่อเขาเจ้าอยู่ในเรือนบ่หรือว่าเข้าไปทำงานในเมืองเนาะเพราะว่าเราไกลไปไกลมาก็บ่ค่อยเห็นคนครับพี่น้อง เงียบสงบเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวลองตรงไปเรื่อยๆครับพี่น้องถามทางก่อน ว่าจะมีคนไหนถามบ่ ถ้าเป็นยามฝนเนี่ยพี่น้องผมก็จักสิว่าอะไรว่าทางเส้นนี้มัน เขาเจ้าขี่รถ ขี่ลาได้ปกติอยู่บ่ ว่าดินมันสิ สิเป็นดินเหนียวบ่หรือว่ามันสิติดล้อรถล้อลาของเฮาอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มาเจอแยกนะครับพี่น้องเฮาสิไปทางไหนบ้านเนาะ ไปทางไหนอันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนนะครับพี่น้อง บ้านนี้อยู่ในเขตอ่า ท่าฝรั่งครับ อ่าสิมี ภูเขาหินอย่างนี้แหละครับล้อมรอบครับ ภูเขาคือโมเมนต์ดินนะครับเป็นหินแข็งเลยพี่น้อง เอ่ออยู่แขวงคำม่วนเนาะพี่น้องเนาะอ่าบรรยากาศก็ส่วนมากก็สิเป็นภูเขาพี่น้องแต่ว่าเป็นภูเขาหินเนาะบ่ค่อยมีต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นภูเขาล้อมรอบหลายเลยครับแถวนี้แถวคำม่วนนี่ นะครับพี่น้องมักแต่บรรยากาศภูเขานี่แหละพี่น้องถ้าเป็นยามฝนหรือว่า ยามหนาวแห้งๆนี่โอ้บรรยากาศคือสิเงียบเย็นสงบเนาะเหลียวเบิ่งภูเขา เอ่อบ่ว่าจะเป็นยามเช้ายามแลงพี่น้องเอ้ยเจริญหูเจริญตาพี่น้อง ทีมงานของเฮาก็ยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นพากันหลงแล้วบ่จักผู้ข้าสิหลงหรือว่าทีมงานเฮาหลงพี่น้อง แต่จั่งใดก็เฮาก็เน้นไว้ก็คือ อ่าหาทางออกไปทางใหญ่ให้ได้ครับพี่น้อง แล้วจั่งไปเจอกันอยู่ทางใหญ่คิดว่านะเพราะว่าทีมงานก็อาจจะถ่ายคลิปถ่ายอ่าวิวชมบรรยากาศอ่าข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนครับพี่น้องนี่ก็เลยอันนี้ก็โรงเรียนนะครับ แม่เฒ่า ออกไปทางใหญ่ไปทางใด
ฮะ
ออกไปทางใหญ่
ไปทางใหญ่ไปทางนี้
โอ้ไปไปนี่เนาะ
ออกบัตรพีน
เออ
ออกใช้บัตรพีน
โอ้ออกใส่บันพินออกไปถ้ำแอนนะบ่โอ้อันนี้ตันบ่ไปได้บ่นี่
เออ ได้อยู่ไปบัตรโพน
โอ้บ้านคนเนาะบ้านหยังไม่ใหญ่นี่บ้านหยัง
นายอ
บ้านนายอเนาะโอ้ขอบใจหลายไม่ใหญ่ขอบใจหลาย
ไปเส้นนั่นเด้ไป
โดยโดยขอบใจโดยโดยขอบใจ
ออกบัตรพีนเลย
บ้านนายอ นะครับอันนี้คือบรรยากาศบ้านนายอ สิพากันไปสิได้ อ๋อไปเล่นเฮือนคนเนาะ เข้ามาบ้านกับพึ่งพ่อนี่แหล้วพี่น้องพ่อผู้เฒ่าอยู่สองคน อ่าแม่ใหญ่เรากำลังสิไปเลาะลิ้นเฮือนคนพี่น้องตามประสา อ่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องอ่าเลาะไป อ่าทางหน้าเบิ่งบรรยากาศอ่าทางแดงพี่น้องอ่าข้างซ้ายก็เป็นโรงเรียนได้พี่น้องนี่ บ้านนายโยบ้านนายโย บ้านนาย อ่าตอนนี้นะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านของ อ่าเพิ่นว่าถามชื่อบ้านเพิ่นว่าบ้านนายบ้านนายแต่เราฟังเป็นบ้านนายอ นะครับ อันนี้คือบ้านนายครับเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อย ทีมงานเอาครับผม ขวามือเฮาพี่น้องขวามือเฮาอ่าเป็นภูเขาเนาะสวยงามเลยสลับกับทุ่งนาพี่น้อง อ่ามีเถียงนาอยู่ป้าปลายพี่น้องเอ้ยสอนได้ไปได้ที่ได้เฮือนหมองนี้เนาะอยู่ทางชมบรรยากาศภูเขาหินพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามหนาวจังซี่นี่คักแท้ สวยงามสวยงามครับพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศโอ้นี่นะ ภูเขารอบที่ให้ที่นาพี่น้องเอ้ย ฮอดยามดำนานี่ปู๊บ่ให้เว้าละพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศเถียงนาพี่น้องยามให้ยามนาดำนาเสร็จขึ้นมากินข้าว เนาะเทิงให้เถียงให้เถียงนาพี่น้อง นั่งชมวิวบรรยากาศปู๊สุดยอดสุดยอดสุดยอด หาอยู่เมืองไทยหายากเลยครับบรรยากาศนี้พี่น้อง หาเลาะไปเรื่อยๆอีกครับพี่น้องเฮาสิไปรอทีมงานของเฮาอยู่ตรงที่ทางแยกเนาะ อ่าทางแยกเมืองบ้านพินเพิ่นว่า อ่าออกมาข้างทางจะเป็นบ้านพินเนาะ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศภูเขาข้างทาง โอ้ เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อพี่น้องภูเขานี่ คัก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  ทีมงานของเรายังอยู่ทางหลังอยู่ครับพี่น้องตอนนี้เสือเก่ง The Story ล้ำหน้าออกมาก่อนมารอพี่น้องอยู่คิดว่าจะไปเจอกันอยู่ ทางใหญ่เนาะแล้วเราก็สิพากันเดิน เดินทางต่อ ข้างหน้านะครับพี่น้องแบบเป็นภูเขาคือกันภูเขาหินทั้งหมดเลยครับพี่น้องนี่ หันไปทางไหนก็มีแต่ภูเขาพี่น้องสวยงามสวยงาม สอนสอน อ่ามองเห็นทางใหญ่แล้วครับพี่น้องตอนนี้อ่าเราเห็น นะครับ ถนนเส้นใหญ่ที่จะ ขึ้นไปเมืองยมราชเมืองมหาไซเนาะ ส่วนขวามือก็เฮาสิกลับลงไปเมืองท่าแขกครับพี่น้อง อ่าเมืองท่าแขกท่าฝรั่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิรอหมู่ ทีมงานนะครับเนาะ ตรงสามแยกนี้จะน้อยครับพี่น้องเราก็สิเดินทางต่อ ครับผม
ครับเบิร์ดสามครับผม
<laughs> ครับผมหลังจากนั้นเรา อาจจะเดินขึ้นเส้นมหาไซเลยครับ ยิงยาวไปเลย
ไปก่อนเลยของเจ้าน่ะ
ไปครับผม